ไปยังไงมายังไงได้เจอสามีญี่ปุ่น นิยายรักโกโบลุงกับอังศุมาลิง เจ๊กเจี๊ยก EP 3 ตามหารักแท้ถึงญี่ปุ่น สวัสดีค่ะ Maebakryo มาแล้วสำหรับ EP นี้นะคะ ก็ไม่มีอะไรมาให้กินค่ะ เพราะว่าแม่บักเรียวจะพาไปดูวิวสวยๆที่นิโก้ประเทศญี่ปุ่นนะคะ เพราะว่า EP นี้นะคะ เราจะเดินทางตามหารักแท้กันถึงญี่ปุ่นเลยล่ะค่ะ ต่อจาก EP 2 ค่ะ โดนตาพลสั่งห้ามไม่ให้ไปยุ่งกับลุงอีก เราเป็นคนไทยนะคะ โบราณว่าไว้เชื่อพ่อแม่แล้วจะเจริญค่ะ ถามว่าเชื่อไหม ก็ใจหนึ่งก็กลัวนะคะ หลัวก็อยากได้ค่ะ ลุงก็ส่งข้อความมารัวๆเลยค่ะ ก็เลยบวกลบคูณหารดูแล้วนะคะ เปอร์เซ็นต์ที่อยากได้หลัวนี่คือมากกว่ากลัวพ่อค่ะ ตัดสินใจคุยกับลุงต่อค่ะ แต่ว่าคุยกันได้อีกแป๊บหนึ่งนะคะ ลุงก็บอกว่าอยากจะมาหาอีกค่ะ แม่นอย่างละคะ เจอกันยังไม่ถึงเดือนเลยค่ะ จะมาหาอีกแล้ว ตาผลก็สั่งไว้ว่าห้ามพาผู้ชายคนนี้เข้าบ้านอีกเด็ดขาด ไอ้เรามันก็เป็นคนเชื่อฟังพ่อแม่ด้วยสิ เอายังไงล่ะทีเนี้ยก็เลยบอกไปว่า ถ้าลุงอยากมาก็มา เดี๋ยวจะพาไปนอนโรงแรม <laughs> วาซัน เพิ่นก็บินมาเลยสิคะ เราก็เลยนะคะ ด้วยความที่เชื่อฟังพ่อแม่มาก ไม่พาเข้าบ้านค่ะรอบนี้นะคะ พาไปนอนบังกะโลที่ภูทับเบิกค่ะ ด้วยความที่ไอเราก็กลัวว่าจะได้จ่ายค่าบังกะโลคนเดียวก็เลยเช่าแค่หลังเดียวนอนด้วยกันไปเลยสิคะ แต่ว่าน้องชายไม่ได้มาด้วยสิ จะเกิดอะไรขึ้นล่ะนะคะ แต่อย่าเพิ่งคิดมากนะคะ เราเป็นกุลสตรีไทยค่ะ ไม่ทำอะไรเสียหายนะคะ แค่นอนตักแล้วก็นั่งนับดาวกันค่ะ 1 2 3 แล้วก็ 4 เอาคือนับหอดแค่ 4 นับสี่แล้วสิไปไสต่อ นับ 4 เสร็จแล้วนะคะ ก็แยกย้ายกันค่ะ ลุงก็กลับญี่ปุ่นไปเพราะว่าลางานได้ไม่กี่วันนะคะ ที่มาก็เพราะว่าคิดถึง พอลุงกลับไปได้ไม่กี่อาทิตย์นะคะ ก็ถึงเวลาที่เราจะต้องไปญี่ปุ่นตามแผนแล้วค่ะ แผนที่ว่านี่คือแผนที่เราจะไปญี่ปุ่นกับเพื่อนนะคะ ก่อนที่เราจะเจอลุงเนี่ย เราได้ซื้อตั๋วนะคะ เป็นแพ็คคู่กับเพื่อนไว้ว่าจะไปเที่ยวญี่ปุ่นด้วยกันค่ะ เราจะไปแบบ backpack ค่ะ แต่พอถึงเวลาจะไปจริงๆ เพื่อนมาเทค่ะ บอกว่า โอ้ยขอโทษนะ กูมีเงินซื้อตั๋วแต่กูไม่มีเงินไปเที่ยว เอาคือว่าจังสันละทีเนี่ยสิเฮ็ดจังใดเพราะว่าไป backpack คนเดียวนี่ค่อนข้างจะอันตรายสำหรับผู้หญิงนะคะ ก็เลยคิดมากค่ะ ตัดสินใจปรึกษากับลุงว่าจะทำยังไงดีนะคะ ลุงเขาก็รู้เรื่องอยู่แล้วเพราะว่าเราคุยกันตั้งแต่แรกแล้วนะคะ ลุงก็บอกว่ามามามาเดี๋ยวจะพาเที่ยวเอง แต่ปัญหามันอยู่ที่นะคะ เราก็จองตั๋วไปลงฟุกุโอกะนะคะ แต่ว่าลุงเขาอยู่คานากาวะโตเกียวซึ่งมันห่างกันนะคะ ถ้าคิดไม่ออกก็กรุงเทพสุราษฎร์ธานี เอาจะไปยังไงล่ะทีเนี้ย ลุงก็เลยบอกว่าไม่มีปัญหามาลงเครื่องที่ฟุกุโอกะ แล้วก็นั่งชินคังเซ็นต่อมาที่โตเกียวได้เลย เดี๋ยวจะไปรอรับ และลุงก็บอกว่าไม่ต้องจองโรงแรมนะ เดี๋ยวจะพามาพักที่บ้านอ้าวพอบอกว่าจะพาไปบ้านเราก็อยากจะไปขึ้นมาทันที เพราะว่า ก็อยากจะรู้ว่าที่เขาบอกว่าเป็นโสดไม่เคยมีลูกมีเมียอยู่กับแม่สองคนนั้นจริงหรือหลอกก็อยากจะมาพิสูจน์ด้วยตาตัวเองค่ะ และวันนั้นก็มาถึงค่ะ พอถึงวันบินนะคะ แล้วก็เก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋าขึ้นเครื่องตรงเวลามาลงที่ฟุกุโอกะ พอผ่านตม.แล้วก็เดินออกมาเพื่อที่จะไปหาชินคังเซ็นเดินทางเข้าโตเกียวมาหาลุงนะคะ และเราจะได้เจอลุงหรือเปล่านั้นต้องติดตาม EP ต่อไปค่ะ จะบอกว่า EP หน้านี่คือพีคมากๆ เพราะว่าตาพลก็ได้รู้ว่าลูกสาวหนีมาหาผู้ชายถึงญี่ปุ่น และจะได้เจอคุณลุงได้ยังไงทำไมถึงตัดสินใจว่าผู้ชายคนนี้แหละ คือคนที่เราจะแต่งงานด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากติดตาม EP ต่อไปเด้อค่ะ ถ้าเกิดว่าชอบ EP นี้นะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากฟังต่อก็คอมเมนต์มาคุยกันอย่าปล่อยให้พูดคนเดียวนะคะ มันเหงาเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบพระคุณหลาย ๆ ค่ะ